ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดนะคะ แต่ว่าเป็นออกแนวกาแฟสายสุขภาพค่ะเขาจะหอมน้ำตาลโตนดแบบฟุ้งขึ้นมาเลยนะเนี่ยคือมันจะกลายเป็นเอสเปรสโซ่ที่ดื่มง่ายเข้าไปใหญ่เลยค่ะอุ๊ยดีอะแก้วนี้ดีมากดีงาม สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดนะคะ แต่ว่าเป็นออกแนวกาแฟสายสุขภาพค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเนี่ยจะมาทำเป็นกาแฟสดนะคะ ที่ว่าเราอ่ะจะมาเพิ่มความหวานด้วยตัวไซรัปน้ำตาลโตนดนะคะ ทีนี้สำหรับคลิปวันนี้นะคะเนี่ยจะแชร์เป็นแบบเมนูกาแฟร้อนค่ะ เพราะว่าหลายๆร้านนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะได้สูตรที่ว่าแบบคือพอใส่ไปแล้วเนี่ยลูกค้ามีความหอมความหวานของน้ำตาลโตนดไปเลยอย่างนี้นะคะ น้ำตาลโตนดตัวที่เน่ใช้วันนี้เป็นของแบรนด์ Smart Nurse นะคะ ก็เป็นน้ำตาลโตนดแท้ 100% เลยค่ะ Natural สุดๆเลยค่ะ ก็คือเรียกว่าน้ำตาลโตนดจากอัมพวานะคะ ก็วันนี้ค่ะเน่ก็เลยจะมาทำเป็นเมนูกาแฟสดร้อนนะคะ ที่ว่าเราจะใส่น้ำตาลโตนดในทุกแก้วเลยดีกว่าเอาอย่างนี้ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้มีความรู้สึกว่าอ๋อ ได้ทานกาแฟที่มีความหวานๆหอมๆของน้ำตาลโตนดไปด้วยค่ะ เมนูกาแฟร้อนวันนี้ค่ะเน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นแบบ 5 เมนูเลยนะคะเอสเพรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้แล้วก็มอคค่านะคะ ที่เราจะใช้น้ำตาลโตนดค่ะ จริงๆต้องเข้าใจกันก่อนนะคะว่าวันนี้คลิปวันนี้เน่ทำเพื่อที่ว่าจะเป็นเมนูกาแฟที่ใส่น้ำตาลโตนดนะคะ ในทุกๆแก้ว เพราะฉะนั้นนะคะธรรมดาเอสเปรสโซ่ช็อตเราก็จะเสิร์ฟเป็นแบบช็อตธรรมดาเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะทำเป็นสไตล์ของร้านกาแฟเราอะค่ะ มีความแบบถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเอสเปรสโซ่น้ำตาลโตนดเราก็จัดให้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เอสเปรสโซ่ธรรมดาก็เป็นช็อตธรรมดาอย่างที่เราทำในคลิปที่ผ่านๆมาค่ะ แต่พอเมนูวันนี้เป็นน้ำตาลโตนดในทุกเมนูเลยมาตามดูกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะดูค่ะไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ก่อนนะคะ กด Subscribe Oriental Coffee กันด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆอีกค่ะ วันนี้ค่ะมาเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ เน่จะใช้กาแฟตัวที่ทำวันนี้นะคะ เป็นอาราบิก้าคั่วกลางเข้มตัวเบอร์ 4 ตัวนี้นะคะ Italian Roast ของ Oriental Coffee เราเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็กาแฟ1ช็อตค่ะ แล้วก็จะใช้กาแฟด้ามชงน้ำไหล1ทาง เป็นแบบบาสเกตเล็กแบบนี้นะคะสำหรับใส่กาแฟ1ช็อตค่ะ เดี๋ยวเมนูแรกนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่เอสเปรสโซ่ค่ะ เอสเปรสโซ่เราจะใช้แก้วประมาณอยู่ที่ 2-3 ออนซ์นะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่ตัวไซรัปน้ำตาลโตนดนะคะ palm sugar เนี่ยค่ะ ใส่ลงมาก่อนนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ บีบนิดเดียวก็พอค่ะ นี่ใช้ประมาณสัก 5 ml ก็พอนะคะเนี่ยค่ะ แค่นี้เองนิดเดียว 5 ml นะคะ เพราะว่าแค่นี้ก็หวานแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำตาลโตนดเขาจะไม่ได้หวานจัดนะคะ ก็จะหวานๆหอมๆ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาทำกาแฟกันเลยนะคะ เอาแก้วรองได้เลยค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะคือเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ1ช็อต1ออนค่ะเพราะนั้นก็กดปุ่ม1ช็อตได้เลยนะคะ แล้วเราก็ ดูสายกาแฟของเรานะคะว่าได้อย่างที่เราต้องการก็คือโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวมันก็จะตัดไปเองค่ะที่1ออนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเอสเพรสโซ่ร้อนค่ะเห็นไหมคะครีมมาสวยงามเลย โอเคค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวนี้จะมาทำเป็นเมนูอเมริกาโน่ร้อนกันบ้างนะคะอเมริกาโน่ร้อนก็คือกาแฟดำใช่ไหมคะเราก็เตรียมใส่ไซรัปน้ำตาลโตนดนะคะ 5 ml เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าถ้าร้านไหนมีความรู้สึกว่าอยากได้หวานมากหน่อยนะคะก็ปรับได้เลยนะคะเนี่ยก็ใส่ลงมาก่อนเลยค่ะ 5 ml ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่น้ำร้อนนะคะตวงน้ำร้อนมาเลยนะคะที่4ออนค่ะ เรียบร้อยแล้วตั้งค่าน้ำร้อนก็ได้ด้วยนะคะแล้วเราก็มากดนะคะ ใส่กาแฟกันบ้างละ เดี๋ยวนี้จะเทน้ำร้อนนะคะใส่ลงมาในแก้วก่อนเลยค่ะแล้วเราก็แก้วนะคะมาลองได้เลยค่ะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นที่เรียกว่าทอลนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ เอาแก้วลองได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะอเมริกาโน่น้ำตาลโตนดนะคะได้มาแล้ว เป็นไงคะเสิร์ฟสวยๆอย่างนี้เลยนะคะนี่เลยเห็นไหมคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำเป็นเมนูคาปูชิโน่กันบ้างค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพอเมนูคาปูชิโน่กับลาเต้นะคะเดี๋ยวเน่จะขออนุญาตนะคะว่าจะขอทำแบบ2แก้วพร้อมกันเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตีฟองนมทีเดียวเลยจะได้เป็นไอเดียค่ะเป็นตัวอย่างว่าเอ้ยสมมุติถ้าลูกค้าสั่งกาแฟร้อน2แก้วพร้อมกันเนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่าทำพร้อมกันได้นะเพราะว่าหลายๆคนก็มีความไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันค่ะว่าเอ้ยเวลาลูกค้าสั่งทีละ2แก้วเนี่ยเราก็ต้องทำทีละแก้วหรือเปล่านะคะทีละ2แก้วพร้อมกันได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนด้ามชงนะคะมาเป็นด้ามชงน้ำไหล2ทางนะคะเพื่อที่ว่าจะใช้สำหรับ2แก้วค่ะแล้วก็เป็นแบบ บาสเกตก็ต้องเป็น2ช็อตนะคะเราจะทำเป็นคาปูกับลาเต้ไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเพราะนี้เราไม่ใช้ละ เราใช้เป็นแบบว่าหัวกรุ๊ป tall เลยนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะใส่กาแฟค่ะเราก็มา ใส่น้ำตาลโตนดก่อนนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะนี่ก็ใส่มานะคะเราจะชอบหวานมากหวานน้อยใส่ได้เลยค่ะนี่ว่าใส่ประมาณสัก 5 ml อะค่ะกำลังดีนะคะต่อ1แก้วนี่นะคะใส่ไปเลย คือถ้าชอบหวานมากก็ใส่ได้นะคะใส่เยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเตรียมนมค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้เราก็สามารถที่จะทำฟองนมกับทำกาแฟไปพร้อมกันได้ทีนี้ลูกค้าสั่งแก้วหนึ่งคาปูชิโน่ร้อนแก้วหนึ่งลาเต้ร้อนนะคะเนี่ยก็จะเทเลยค่ะมาที่ครึ่งเหยือกนะคะอันนี้เป็นเหยือกขนาด600 ml ค่ะเทนมสดรสจืดเนี่ยนะคะมาที่ครึ่งเหยือกค่ะแล้วก็ทำกาแฟเลยนะคะเปลี่ยนมาเป็นแบบ double shot ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่แก้วเข้าไปได้เลยนะคะไล่น้ำก่อน อันนี้นะคะแก้วนี้ใส่เข้าไปนะคะกดนะคะ พอเรา2ช็อตนะคะเราก็จะใส่กาแฟลงมาที่2ช็อต2ออนค่ะใส่มาข้างละออนนะคะดูน้ำกาแฟเขาไหลค่ะเพราะนั้นนี่เลยทำฟองนมไปพร้อมกันไม่ได้นะคะ <laughs> จับแก้วไว้ก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะได้กาแฟมาแล้วนะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำฟองนมกันซึ่งจริงแล้วเครื่องตัวนี้จริงๆแล้วอะค่ะเขาสามารถที่จะทำฟองนมพร้อมไปได้นะ ได้น้ำ เราต้องการคาปูชิโน่ด้วยนะคะลาเต้1คาปู1เพราะฉะนั้นค่ะเราก็จะต้องมีความยืดฟองด้วยนะคะ ค่อยๆดึง pitcher ลงมาค่ะค่อยๆดึงลงมานะคะ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็จะยืดหน้าฟองนมค่ะเห็นไหมฟองจะสูงขึ้นสูงขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็หมุนเราก็จับรอเลยค่ะให้นมเนี่ยร้อนจนอุณหภูมิเราคือมือเรารู้สึกสัมผัสว่าแบบอ๋อทนไม่ไหวแล้วนะคะ เรียบร้อยเราก็ปิดได้เลยค่ะ เห็นไหมคะนี่เรียบร้อยละสำหรับ ลาเต้1คาปู1ค่ะไล่นมออกจากก้านก่อนทุกครั้งนะคะก่อนจะทำอะไรเสร็จแล้วค่ะเราก็มาเลยนะคะสมมติว่า1ลาเต้1คาปูค่ะขออนุญาตใส่แก้วคาปูก่อนนะคะถ้าคาปูก็คือที่เหลือเนี่ยค่ะเราจะใส่เป็นนมครึ่งหนึ่งแล้วก็ฟองครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ก็เทเลย นมครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็ที่เหลือนะคะตักฟองลงไปค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วก็มาลาเต้ค่ะลาเต้นมเกือบเต็มแก้วนะคะ ใส่ไป นมเกือบเต็มแก้วเหลือพื้นที่นิดหน่อยค่ะใส่ฟองนม เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูคาปูเห็นไหมคะฟองนมจะเยอะลาเต้นะคะทีนี้เราอาจจะมีความแบบว่า เพิ่มความน้ำตาลโตนดนิดนึงก็ได้นะคะ เพิ่มนิดนึง ก็คือเราก็เพิ่มลายนิดนึงก็ได้นะคะสำหรับเวลาที่เราอยากเสิร์ฟลาเต้หรือคาปูอะไรก็แล้วแต่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูคาปูชิโน่กับลาเต้ร้อนค่ะที่เป็นกาแฟน้ำตาลโตนดนะคะเมนูต่อไปเดี๋ยวนี้จะมาทำเป็นมอคค่าร้อนกันบ้างค่ะ มอคค่าร้อนนะคะเนี่ยก็จะเอาน้ำตาลโตนดค่ะเทใส่เหมือนกันเลยนะคะใส่ไปเลยค่ะ 5 ml เหมือนเดิมนะคะเทเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็ทำกาแฟนะคะ1ช็อต1ออนเหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนด้วยมาเป็น1ช็อต1ออน แพ็คกาแฟเรียบร้อยนะคะก็ใส่เลยค่ะ อันนี้เป็นการทำกาแฟที่ยืนห่างเครื่องชงมากๆเสร็จแล้วนะคะโอเคใส่กาแฟใช้ได้เราก็มาจัดการทำฟองนมเลย ได้กาแฟมาแล้วนะคะครีมมาสวยงามกิ๊บกิ๊บเสร็จแล้วค่ะเราก็เอากระปุกโกโก้นะคะโรยผงได้เลยค่ะ โรยให้ทั่วเลยนะคะโรยเอาแบบเราพอใจเลยอะค่ะ เราอยากได้โกโก้มากน้อยเสร็จแล้วค่ะเราก็เอานมค่ะที่เราตีไว้แล้วเนี่ยค่ะเทลงไปเลยนะคะ นี่ก็คือมอคค่าร้อนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกาแฟน้ำตาลโตนดนะคะ กาแฟสดร้อนของเราเนี่ยค่ะ ก็เรียงตามลำดับเลยนะคะ เอสเพรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ แล้วก็มอคค่าค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะว่าเราได้รสชาติยังไง แต่ว่าเอสเพรสโซ่ อเมริกาโน่นี่ เริ่มเย็นแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูว่าความหวานความหอมของน้ำตาลโตนดของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะว่ากาแฟน้ำตาลโตนดของเราเนี่ยค่ะ แต่ละเมนูเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ ทีนี้เราน่าที่จะต้องมีช้อนคนด้วยเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราเสิร์ฟเราก็น่าจะเสิร์ฟไปพร้อมกับช้อนคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเน่ชิมเริ่มต้นจากตัวเอสเพรสโซ่ก่อนเลยนะคะ เอสเพรสโซ่น้ำตาลโตนดค่ะ ก็คนนะคะ จริงๆเอสเพรสโซ่ธรรมดาก็คือช็อตธรรมดาเลยค่ะ พอเราใส่น้ำตาลโตนดไปปุ๊บ หวานเลย คือมันจะกลายเป็นเอสเปรสโซ่ที่ดื่มง่ายเข้าไปใหญ่เลยค่ะ หวานแล้วก็มีความหอมน้ำตาลโตนดด้วยนะคะ ดีอ่ะนี่ว่าสำหรับแบบว่าคนที่ไม่ชอบความเข้มมากๆของเอสเปรสโซ่แต่มีความอยากแบบกึ๊บเดียวนะคะ ลองดูค่ะนี่ว่านี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอเมริกาโน่กันบ้างค่ะอเมริกาโน่นะคะ ก็น้ำตาลโตนดนอนก้นอยู่ใช่ไหม คนหน่อยค่ะ เขาจะหอมน้ำตาลโตนดแบบฟุ้งขึ้นมาเลยนะเนี่ย หอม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  เป็นกาแฟที่ดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ คือเข้มแบบนุ่มหอมๆ คือมันเป็นกาแฟอเมริกาโน่แบบดื่มสบายๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีความหอมของน้ำตาลโตนดเข้ามาค่ะ แบบ อร่อยอ่ะ อันนี้กำลังดื่มกาแฟนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ เห็นแก้วแบบนี้ ไม่ว่าแบบดื่มง่ายเลยค่ะ อร่อยเลยอ่ะ โอเค อเมริกาโน่แล้วใช่ไหม จริงๆ น่าทำทานที่บ้านเลยนะคะเนี่ย สำหรับคนที่แบบ เฮ้ย มีความอยากดื่มกาแฟสุขภาพนะคะมาคาปูกันบ้างค่ะ คาปูชิโน่ เห็นไหม เขาจะมีความฟองนมใช่ไหมคะ หนาหนาเลยความคาปูชิโน่ของเขาอะค่ะ คนนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลโตนดเขาอยู่ที่ก้นแก้วนะคะ อันนี้คน ชึบ คาปูชิโน่คือต้องได้ความแบบนมแน่นเนียนในปากอย่างนี้เลยนะคะ อร่อย อร่อยเพราะว่าด้วยความที่นมเขาใส่ไปนิดเดียว เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นแบบเหมือนกาแฟนมเข้มๆ แล้วก็หวานน้ำตาลโตนดด้วย อุ๊ยดีอะ แก้วนี้ดีมาก ดีงาม มีความตักไอตัวฟองนมด้วยนะคะ อันนี้มาเป็นลาเต้บ้างค่ะ ลาเต้นะคะ คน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  ลาเต้ก็ดี ลาเต้ออกแนวอารมณ์นมกาแฟอย่างนั้นนะคะ นมรสกาแฟที่มีความหอมน้ำตาลโตนดเข้ามาด้วยค่ะ เนี่ยว่าดีนะ สำหรับร้านไหนนะคะ อยากทำแบบเป็นเมนูออกแนวสุขภาพนะคะ ลองดูค่ะ ลองใช้เป็นตัวน้ำตาลโตนดดูก็ได้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลโตนดจริงๆเขาก็คือมีค่าของน้ำตาล GI ค่ะ ต่ำ คือค่าสารให้ความหวานนะคะ เพราะฉะนั้นในการดูดซึมเข้ากระแสเลือดก็เลยช้านะคะ ก็เขาก็เลยถูกจัดอยู่ในกลุ่มของแบบว่าเป็นออกแนวน้ำตาลสุขภาพได้นะคะมาดูมอคค่ากันดีกว่าค่ะ มอคค่านะคะ มีความแบบว่าผงโกโก้โรยหน้านะคะ พอเราแบบว่าดื่มมอคค่าเนาะเราก็ได้มีความแบบความกลิ่นโกโก้ค่ะเข้าปากนะคะแล้วก็หวานเบาๆค่ะเพราะว่าเนี้ยใส่ตัวน้ำตาลโตนดไปแค่ 5 ml เองซึ่งถ้าใครอยากหวานมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะแต่นี่ว่าขนาดนี้ก็กำลังโอเคนะแล้วก็มีความแบบหอมเข้มผงโกโก้ที่แบบเข้าปากไปพร้อมกับกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ ดูดิความมอคค่าเขาแบบน่าทานโอเคค่ะเน่ก็มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับที่มีคำถามเข้ามานะคะว่าอยากจะให้เน่มาแชร์เมนูกาแฟสุขภาพบ้างนะคะเพราะว่าแบบไม่ค่อยอยากจะทานแบบน้ำนมข้นหวานหรือน้ำตาลเยอะอะไรเงี้ยนะคะทีนี้จะทำกาแฟเย็นอย่างเดียวก็ยังไงอยู่ก็เลยกาแฟร้อนไปด้วยเลยละกันนะคะจะได้แบบว่าเผื่อเป็นไอเดียค่ะใครอยากจะเสิร์ฟเป็นเมนูกาแฟน้ำตาลโตนดอย่างเงี้ยร้อนเย็นปั่นเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ทำเป็นกาแฟร้อนก่อนนะคะเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าร้อนนะคะที่ใส่น้ำตาลโตนดค่ะก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ5สูตรกันเลยทีเดียวเชียวสำหรับเมนูสายสุขภาพค่ะไปลองทำกันดูค่ะถ้าทำแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันนะคะหรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมเน่ก็ยินดีมากๆเลยค่ะมีคำถามอะไรหรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรนะคะก็คอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวเน่ก็คือจะมาตอบให้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกด Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะกับเมนูกาแฟน้ำตาลโตนดเมนูร้อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ